หัน
Inside, outside, day and night, baby, let your voice come through to me. Upbeat, down, right, funky time, never ever.
ฮัลโหล ผู้ใดครับ อ๋อครับครับ ผมอยู่บ้านหนองฮีตอนนี้ ก็มาเบิ่งแม่นี่ล่ะ ครับตอนนี้
จักโมงอะ
ก็ เราล้มก็เลยหนักอยู่ เพิ่นอยากย่างมันเลย ล้ม เจ็บ เจ็บตอนนี้เจ็บก็เลย ลุกบ่ได้พยุงอย่างเดียว ไปหันมานี่ ครับเปียง อ๋อ เราเป็นหยังล่ะนะ
เอาอันนี้ไปซักก่อนมันยังมีฝุ่น
อ๋อ
เอาไปมา อันถุงอ่ะฝุ่นขี้ฝุ่นแล้วก็เอาไป
ครับครับ ตอนนี้ อยู่ไสบัดนี้อยู่บ้านติ อ๋อ ครับ บ่ เอาศพเราอยู่ไสตอนนี้ศพอยู่ไส อ๋อครับก็เดี๋ยวมาบ้านนั่นบ่ อ๋อเอามาวัดกลางเนาะ ครับครับ อยู่ครับ คุยบ่ ครับครับ